สวัสดีครับกับ TV D JAI วันนี้นะครับ ผมจะพามาเยี่ยมชมสถานที่แห่งหนึ่ง วัดแห่งหนึ่งในเกาะรัตนโกสินทร์ของเรา เป็นวัดที่มีความเป็นมามีความสัมพันธ์ แล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับผู้หญิง หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ในวัดนี้ที่เกี่ยวกับผู้หญิง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าของวัดเนี่ยเราจะเห็นสิงโต ธรรมดาสิงที่ด้านหน้าของวัดเนี่ยบางแห่งจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ บางแห่งจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย จากที่ผมเห็นเนี่ย สิงคู่เนี้ยเป็นสิงตัวเมียด้วยกันทั้งคู่ เพราะจะไม่มีสัญลักษณ์บอกเพศอยู่ที่ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ผมจะบอกความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ ครับ สำหรับวัดแห่งนี้สถานที่แห่งนี้นะครับ คือวัดเทพธิดาราม วัดเทพธิดารามแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม พระองค์ทรงสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงวิราช พระธิดาองค์ใหญ่ในเจ้าจอมมันดาบางนะครับ ต่อมาพระองค์เจ้าหญิงองค์นี้ก็ได้สถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็นกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระองค์ทรงมีพระชนมายุ สามสิบสี่ พรรษานะครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ เสด็จสวรรคต เมื่อสวรรคตแล้ว รัชกาลที่สามจึงสร้างวัดนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติท่าน ให้สร้างวัดนี้บริเวณนี้ทั้งหมดเดิมชื่อว่าเป็นพื้นที่ของตำบลสวนหลวงพญาไกรนะครับ แล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับวัดนี้จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์เนื่องจากว่าวัดนี้เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของศิลปะพระราชนิยมคือศิลปะที่พระราชาชมชอบมีความชื่นชอบเป็นการส่วนพระองค์เป็นการส่วนพระองค์เองนะครับทางด้านบนเนี่ยจะเป็นกระเบื้องแล้วก็ปูนปั้นติดเข้าไปซึ่งใช้ประดับแทนช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ส่วนด้านล่างลงมานะครับสำหรับพระอุโบสถทั่วไปเราจะเห็นคันทวยรองรับของเชิงหลังคากับตัวอาคารแต่ที่นี่จะรองรับด้วยเสาใหญ่สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าเสาพาไรนะครับลงมาทางด้านล่างคุณจะเห็นซุ้มพัทธสีมาซุ้มพัทธสีมาของที่เนี่ยก็จะเป็นแบบจีนเหมือนกันคือตามแบบของพระราชนิยมซึ่งรัชกาลที่สามเนี่ยทรงโปรดมากในศิลปะของแบบจีนซุ้มนี้จะไม่เหมือนของที่อื่นเนี่ยนะครับซุ้มนี้จะเป็นในลักษณะของเก๋งจีนนะครับรวมทั้งตุ๊กตาที่ตกแต่งอยู่ภายในวัดประดับประดาอยู่ภายในวัดเนี่ยก็เป็นตุ๊กตาที่นำมาจากประเทศจีนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ สำหรับรอบพระอุโบสถแห่งนี้นะครับก็จะมีพระปรางอยู่สี่ทิศด้วยกันคือสี่ด้านของพระอุโบสถ แต่ละทิศแต่ละพระปรางเนี่ยก็จะมีการปั้น รูปของท้าวจตุโลกบาลประจำทิศประจำทิศทั้งสี่เนี่ยนะครับ อันมีท้าวทัตตรสท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุฬหกและท้าวกุเวรรวมทั้งสี่มุมของพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเสาฟ้าดินตั้งอยู่ นะครับ เสาฟ้าดินเนี่ยคาดว่าน่าจะนำมาจากเมืองจีนนะครับเพราะว่าเป็นศิลปะของจีนโดยส่วนใหญ่เนี่ยศิลปะที่นำมาตกแต่งสถานที่ต่างๆในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยที่เป็นหิน หรือว่าปูนปั้นจะนำมาจากจีนเลยโดยตรง อีกหนึ่งที่อยากจะให้ท่านดูนี่ครับ ตุ๊กตานี่ก็คือตุ๊กตาปูนปั้นเนี่ยนะครับเป็นตุ๊กตาผู้หญิงอุ้มลูกแล้วก็มีลูกอยู่ทางด้านล่างเนี่ยนะครับที่ผมบอกที่ผมจะบอกก็คือว่าวัดนี้มีความเกี่ยวพันสำคัญกันเกี่ยวกับความเป็นผู้หญิงอยู่มากมายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งซึ่งเป็นพระประธานในโบสถ์แกะสลักจากศิลาสีขาวเชิญตามมาครับ ครับผมจะพาเข้ามาดูด้านในพระอุโบสถกันนะครับ คุณดูที่ หน้าต่างของพระอุโบสถนี่คือประตูเออหน้าต่างปิดทองลายรดน้ำนะครับอันนี้คือที่ยังไม่ได้บูรณะซ่อมแซม แล้วก็หลังจากที่บูรณะซ่อมแซมแล้วก็จะสวยงามดังเดิมเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับผมจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่ง เออบานไหนโอเคน่าจะบานนี้ เนี่ยครับ ภาพสีที่เห็นเนี่ยนะครับภาพเขียนสีที่เห็นที่หน้าต่างบานนี้หรือว่าทุกๆบานในนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเป็นภาพสีที่ผสมผสานกันระหว่างสีแดงกับสีทองคือสีที่คนจีนนิยมกันนะครับ ถ้าหากว่าเราดูจากไกลๆเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพบานนี้เป็นภาพลายเขียนสีแบบนี้จะเป็นศิลปะของจีนแต่ว่าเรามาดูใกล้ๆแล้วลวดลายทั้งหลายเนี่ยจะเป็นดอกไม้รวมทั้งอุบะช่อพวงมาลัยเนี่ยนะครับอุบะลักษณะนี้คือศิลปะของไทยนั่นคือการผสมผสานระหว่างศิลปะตามแบบไทยประเพณีและศิลปะตามพระราชนิยมที่พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในสถานที่แห่งนี้นะครับรวมทั้งภาพเขียนสีลวดลายต่างๆที่อยู่ตามเสาในพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นดอกไม้ทั้งหมดแสดงถึงความอ่อนหวานให้สัมพันธ์กันกับวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อพระราชธิเออเพื่อพระราชทานเฉลิมพระเกียรติให้กับพระราชธิดาของพระองค์ท่านนะครับ ทางด้านนี้คือพระพุทธรูปศิลาขาวซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ประดิษฐานอยู่บนเวชยันต์บุษบกขนาบข้างสองข้างนะครับด้วยพระพุทธรูปทรงพระพุทธพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นทางด้านขวาของพระประธานเราจะเห็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวส่วนทางด้านซ้ายนั่นคือพระสาธิสลักษณ์ของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเจ้าของสถานที่แห่งนี้หรือว่าเป็นเป็นพระองค์ที่มีความเป็นมาในการก่อตั้งสร้างวัดสถานที่แห่งนี้คือวัดเทพธิดารามนั่นเองนะครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งที่วัดเนี่ยมีการสร้างเหลือเหมือนที่จะมีความมีจุดจงใจให้มีเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของชื่อวัดก็อยู่ในพระวิหารนี้นะครับในพระวิหารเนี่ยจะมีการหล่อเอ่อ หล่อรูปของพระภิกษุณีเนี่ยนะครับเป็นหมู่อริยสาวิกาภิกษุณีเอตทัคคะนะครับ ทั้งหมดจำนวนห้าสิบสององค์ประดิษฐานอยู่ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับคือพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีนะครับเป็นพระภิกษุณีที่อยู่ใน ตำนานของพุทธกาลเนี่ยนะครับวัดเนี้ยได้สร้างขึ้นมาหล่อด้วยดีบุกทั้งหมดห้าสิบสององค์ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารแห่งนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปอีกจุดหนึ่งที่ควรจะไปชมนั่นคือกุฏิสุนทรภู่กวีเอกของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เข้ามาด้านในนะครับเขตที่จะเข้าไปชมกุฏิสุนทรภู่ ด้านหน้าของผมเห็นไหมครับ มีไม่รู้ผีเสื้อสมุทรหรือนางพันธุรัตน์ก็ไม่รู้มียักษ์เป็นยักษ์ ครับทางด้านนี้นะครับคือกุฏิสุนทรภู่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ของเขตของกุฏิสุนทรภู่นะครับสุนทรภู่เนี่ย ช่วงที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเนี้ยบวชและจำพรรษาอยู่ที่วัดเนี้ย ก็ได้ประพันธ์ งานงานประพันธ์ชิ้นเอกชิ้นหนึ่งขึ้นมาชื่อว่านิราศรำพันพิลาปซึ่งหญิงผู้สูงศักดิ์หรือเทพธิดาในคำประพันธ์เรื่องนี้หลายๆท่านลงความเห็นว่าน่าจะหมายถึงกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนั่นเอง ครับ ทั้งหมดเนี้ย คือความสวยงามและประวัติความเป็นมาอันยาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี ของวัดเทพธิดารามแห่งนี้ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้นะครับมาจากทางด้าน ถนนราชดำเนินเนี่ยอยู่ติดกันกับวัดราชนัดดามาไม่ยากอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดกับถนนสำราญราษฎร์ ครับ แล้วก็อยากจะฝากไว้สถานที่แห่งนี้เวลามาอย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ดูแลข้าวของต่างๆก็ อย่างที่บอกเหมือนเดิมก็คือเก็บเอาความสวยงามและความประทับใจไว้ในจิตใจเรากลับบ้านไปนะครับสำหรับวันนี้ TV D JAI ก็คงจะนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของกองทัพการเดินทางของเราคืออาหารการกินนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่ร้านข้าวต้มเป็ดชื่อดังย่านเอ่อร้านหนึ่งของย่านถนนสำราญราษฎร์ จากจุดนี้เดี๋ยวผมจะต้องขอลาจากตรงนี้เลยแล้วกันในเขตวัดของในเขตของวัดเทพธิดารามสวัสดีครับ ออกมาจากทางด้านประตูด้านข้างของวัดเทพธิดารามเนี่ยนะครับมาทางด้านนี้ ถนนเส้นนี้คือสำราญราษฎร์เนี่ยนะครับก็จะออกมาจะเห็นร้านข้าวต้มเป็ดร้านหนึ่งร้านนี้เป็นข้าวต้มเป็ดที่มีชื่อเสียงมายาวนานร้านนี้เปิดมามากกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับจะมีเอ่อเป็ดลิ้นปีกขาไส้เครื่องในแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยนะครับให้คุณได้มาชิมมาลองดูว่าอาหารเหล่านี้จะติดปากติดอกติดใจคุณแค่ไหนฝากไว้ด้วยนะครับ